สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
พรรคเพื่อไทยจัดการประชุมใหญ่วิสามัญมีวาระสำคัญคือการเลือกกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยชุดใหม่โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีบรรดาแกนนำสมาชิกพรรคและตัวแทนพรรคประจำจังหวัดได้ทยอยเดินทางเข้ามาที่ทำการพรรคเพื่อไทยเพื่อร่วมการประชุมขณะที่นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยลูกสาวนายทักษิณชินวัตรเดินทางมาถึงพรรคเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีมีแฟนคลับพรรคคอยให้การต้อนรับ ทั้งนี้พรรคเพื่อไทยชั้นเจ็ดที่ทำการพรรคเป็นสถานที่จัดการประชุม มีการทำอัฒจันทร์สองฝั่งให้สมาชิกพรรคนั่งหันหน้าเข้าหาเวทีรูปตัวที เป็นที่น่าสังเกตว่านางสาวแพทองธารนั่งเคียงข้างกับสมาชิกพรรคที่มีกระแสข่าวว่าจะเข้ามาเป็นกรรมการบริหารพรรค อาทินายสรวงศ์เทียนทองสสสระแก้ว นายสรัญทิมสุวรรณสสจังหวัดเลย ต่อมานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินทางมาร่วมประชุมวิสามัญพรรคเพื่อไทยเพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคโดยทันทีที่เดินทางมาถึงมีมวลชนคนพิการที่ต้องการรับเงินจากโครงการดิจิตอลวอลเล็ตรอยื่นหนังสือเพื่อสนับสนุนโครงการซึ่งนายเศรษฐามีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสทักทายสื่อมวลชนที่มารอติดตามทำข่าวแต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนโดยเดินตรงขึ้นไปยังชั้นเจ็ดซึ่งเป็นสถานที่จัดการประชุมโดยทันที โดยในการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ครั้งนี้ทางพรรคเพื่อไทยได้ใช้เครื่องลงคะแนนเสียงแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ยืมมาจากคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครมาใช้เป็นครั้งแรกด้วย สำหรับผลการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยทั้งหมด ยี่สิบสาม คนประกอบด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย รองศาสตราจารย์ชูศักดิ์สิรินินรองหัวหน้าพรรคนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รองหัวหน้าพรรคนายโอชิตเกียรติก้องชูชัยรองหัวหน้าพรรคนางสาวจิรพรสินธุภัยรองหัวหน้าพรรคนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรองหัวหน้าพรรคนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรองหัวหน้าพรรคนายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคนางสาวศรียาดาปริมพันธ์รองเลขาธิการพรรคนางสาวลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์รองเลขาธิการพรรคนายสรัญทิมสุวรรณรองเลขาธิการพรรคนายทวีศักดิ์อนันคพันธ์เหรัญญิกพรรคนายณณัฐหงชูเวชนายทะเบียนสมาชิกพรรคนายดนุพรปุณกันโฆษกพรรคนางสาวธีรัตน์สำเร็จวานิชกรรมการบริหารนายวรวงศ์วรปัญญากรรมการบริหารพรรค นายพัชระจันทรรวงทองกรรมการบริหารนายนิกรสมกลางกรรมการบริหารนายทิติวัฒน์อดิศรพันกุลกรรมการบริหารนายจเด็จจันทรากรรมการบริหาร นายพลณชาจักรเพชรกรรมการบริหารนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติกรรมการบริหาร และนางสาวสรัสนันท์อันนพพรกรรมการบริหาร
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ